สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel จ้าสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้าสวัสดี เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุก love ทุกไลค์จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้จอยกะมีแนวทางลาวพัฒนาชุดสองตัวบนล่างวันที่สิบหกเดือนเก้า สองห้าหกสี่มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่สิบหกกะ มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะจ้ะเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางมีเขามีรุดนะจ๊ะเนาะปรับปรุงกันไปจ้ะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้น สำหรับลาวพัฒนาชุดสองตัวบนล่างวันที่สิบสามงวดที่ผ่านมาน้องจอยกะกราบขอโทษขออภัยหลายๆน้องจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าน้องจอยมาเข้าแค่เด่นหนึ่งแล้วก็วิ่งลูดแปดเนาะจ๊ะเนาะน้องจอยต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะแนวทางอะมีเขามีรุดเนาะจ๊ะเนาะเพราะเป็นตัวเลขที่คิดเองคำนวณเองจ้ะ สำหรับวันที่สิบหกเดือนเก้าลาวพัฒนาชุดสองตัวบนล่างน้องจอยจะให้เด่นอยู่ที่ ห้าจ้ะเด่นห้าเนาะจ๊ะเนาะส่วนตัววิ่งตัวรูดก็ หนึ่ง แปดจ้ะน้องจอยจะให้วิ่งรูดอยู่ที่หนึ่งกับแปดนะจ๊ะเนาะ ตัวเจาะ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แปดศูนย์ แปดสอง แปดหก แปดห้าชุดกันเดี๋ยวมาเบิ่งชุดกันนะจ๊ะชุดกันก็จะมี เจ็ดสี่ ศูนย์สาม หนึ่งหก แปดเจ็ดเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้ะ ตัวเน้นก็จะมี ศูนย์สาม หนึ่งสาม แปดหก ห้าสอง อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งนะจ๊ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้าถ้าเกิดว่ามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ๊ะเนาะถ้าเกิดว่าบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นได้จ้า ตัวเลขก็ได้มาจากการคิดและก็คำนวณขึ้นมาเองเนาะจ้าอาจสิมีเข้าบางรูดบางก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะปรับปนกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงใช้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนเนาะจ้ะเนาะมีโชคมีชัยกันทุกคนจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยเนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาสำหรับคลิปนี้จอยกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า